เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ AIS Esports Open Thailand สองพันยี่สิบสอง Pokémon UNITE ครับผม Tournament Official จาก Pokémon UNITE ครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ ในส่วนของ Google ครับ สนุกกับเกมมันส์นะครับ ได้หลากหลายนะครับ พิเศษสุดๆครับ เมื่อเติมเกมที่ Google Play นะครับ และชำระผ่าน AIS เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ครั้งแรกรับฟรีเลย AIS Point ห้าสิบ คะแนนใช้แลกสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับ ส่วนลดแทนเงินสด Family Mart นะครับ บัตรของขวัญโรบินสัน ค่าโทรค่าเน็ตได้เพียบนะครับ แล้วก็ผมบอกได้เลยว่าวันนี้ครับมาในคู่ของระหว่าง STEZIE กับไอซาวะ และเราไปพบกับน้องๆ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด จากทีม STEZIE กันครับ
ครับผม มา เปิดตัวครับผมตาตาดา
<laughs> วันนี้นะ ตอนแรกมีแค่แบเรียสกับทางฝั่งของนะภูรินนะ ตอนนี้มีเกก้าด้วยนะ
ภูรินภูรินอันนี้มาหมดแล้ว
ตรงนี้กับทางฝั่งของไคริกี้นะแม่โอ้โหแต่ละร่าง
ผมชอบ ผมชอบ
แม่ดูท่าดูท่าดูท่าลกนี่สัญลักษณ์ทีมเขาสเตซี่นะ
เออให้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  โอ้แชทครับทำตามครับ
ครับผม
ใครเป็นโอชิเนี่ยทำตามให้หมดครับ
ครับผมนะตรงนี้ก็ ตรงนี้นะตรงนี้นะอ่ะนะครับนะ
อ่าก็ทักทายทักทาย
ไม่รู้แหละก็อะไรก็ตามนั้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอดูกันในส่วนของเกมระหว่าง STEZIE กับไอซาวะกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ รวมถึงในส่วนของ Facebook Fanpage เอ เอส Esport Tournament และ สี่สิบแปด ที เอช Game Caster นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ใช่ครับ
รวมถึงพิมพ์เชียร์กันมาได้นะครับ ก็แซวผมเบาๆหน่อยนะฮะตรงนี้แม่ก็รู้ว่าตรงนี้ทั้งนั้นก็เสียอาการนะครับ แต่ก็นะฮะไม่ปฏิเสธนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าไอซาวะเนี่ยกับทางฝั่งของ STEZIE เนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้ว draft เริ่มขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับมาเลยครับ คงเป็นทางฝั่งของมาฟ็อกซี่ฟูรีเกงก้าแล้วก็แบเรียสเหมือนเดิมนะครับแล้วมาแบบโอ้
ครับ
แต่รอบนี้มีคาริกี้จากไต้หวันหรือเปล่านะตรงนี้ แต่ว่าเมื่อวานเล่นมารีวิวหรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิดตรงนี้นะครับ มาแล้ว ฟ้าใสครับ จะหยิบตัวอะไรมาเพิ่มเติมครับ ตรงนี้มีทางฝั่งกิวกาดครับไปสวาแล้วก็มาฟ็อกซี่ รวมถึงทางฝั่งของแบเรียเกงก้าแล้วก็ทางฝั่งของแฮปปี้นัสครับ
โอ้ น่าสนใจนะเนี่ย น่าสนใจมากเลย comp ของ STEZIE เนี่ยอ๋อไม่แหละ คือที่แรกจะบอกว่าเป็น comp ที่ค่อนข้างหนานะ ถ้าหยิบแบบเมื่อสักครู่นี้มามีไคลิคีกับตัวแมมมูอะแต่ว่าไม่ละเขากะจะเป็นเปลี่ยนเป็นไขหวาน carry คู่กับเคล่า และให้เหมยที่เล่นโหดมากโหดแบบ
อืม
โอ้โห super power นี่เลยพลังของไอดอลที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
ครับนะตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรในสองเกงก้าของเหมยนะครับ ก็เรามารอดูกันสเตซี่ครับจะวาดลวดลายนะครับ รวมถึงจะโชว์อะไรให้เราได้เห็นกันในวันนี้ จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไหมหรือว่าไปเป็นไอสวะครับที่ดับฝัน และก็ผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปแทน แต่ผมบอกเลยว่าในรอบ สามสิบสอง ทีมเนี่ยผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ ผมต้องยอมรับจริงๆว่าเก่งมากๆนะครับให้ผมไปเล่นก็คงไม่สู้น้องๆนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยว่าเก่งกล้าของเหมยเนี่ยเมื่อวานนี่คือ
ครับ
เมื่อเมื่อคราวที่แล้วตาตึงใจพวกเรามากนะครับและเริ่มขึ้นแล้วครับในส่วนของเกมแรกครับ
ครับต้อนรับเข้าสู่เม Event ของค่ำคืนนี้เกมที่ทุกทุกท่านได้ตั้งหน้าตั้งตารอคอย
ครับผมและบอกได้เลยว่าผมยังคงเป็นคนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเพิ่มเติมคือภาพเป็นกลางนะครับนะ กองเชียร์มวยนะครับ
กลางนี่คือยังไง
ครับผมตรงนี้เตซี่ครับไหลขึ้นมาแม่
<laughs> แหมคือ
ตรงนี้ไอซาวะทีมไอซาวะคงแบบว่าเฮ้ยพี่ทำไมอย่างเงี้ยอ่ะนักภาคอะไรอย่างงี้นะแต่ว่านั่นแหละครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
<laughs> คือ ตรงนี้นะสำหรับทางด้านของตัว STEZIE ก็เล่นแบบเดิมเราก็เห็นเหมยเล่นเกงก้า และเราก็รู้ว่าเขาเล่นเหมยเก่งแค่ไหนเก่งสุดยอดซูเปอร์ไอดอล
ใช่ครับ แต่ว่ารอบนี้มาคล้ายๆกันนะครับก็มีทางฝั่งคิวการ์ดนะครับที่ต่างออกไปนะครับแต่ว่ารอบนี้มาเป็นแมมมูนะเราทางฝั่งของสเตซี่นะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า
อืม
ตัวแมมมูเนี่ยจะทำอะไรบ้างโอ้แล้วคราวนี้โดน
โอ้
burst เจ็บหนักมากครับทางฝั่งของไอซาวะครับแบเรียสกับทางฝั่งของมาฟ็อกซี่ครับ
โยรุ
ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะตัวนี้
อ่าเขาเป็น barrier ปะทะกันอย่างนี้แล้วเหมือนกับโยรุกับทางด้าน้ของตัว
โอ
barrier สองฝั่งจะ trade กันไป one for one แล้วตรงนี้นะ
แล้วแลกกันครับด้วยแบเรียสครับจังหวะนี้ครับสังเขาเรียกว่าสังเวยให้ทางฝั่งของเตซี่นะแล้วก็ทางฝั่งไอซาวะครับเกงก้าได้ไปคนละหนึ่ง
แล้วเหมย ใช่ ใช่ โอ้
เค โอ ครับ อืม
แต่ว่าไปข้างล่างเป็น mirror เลยนะ ข้างล่างเป็น mirror นะ ก็คือจะเป็นทางด้านของตัวมาฟ็อกซี่ จะเป็นตัวบาเลียแล้วก็แกงก้าที่จะความมาแกงบ้างไม่มากก็น้อยปะทะกัน
ครับผม
หลักๆเลย
ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับรักใครชอบใครก็พิมพ์เชียร์กันมานะครับรวมถึงก็ทางฝั่งของคนเชียร์ก็แซวเบาๆหน่อยนะตอนนี้ผมเขินหมดแล้วนะฮะ แหม
แหมครับผม
ต่อต่อมาตอนนี้สำหรับทางฝั่งของไอซาวะ คันนี้ครับ
ครับ
รออยู่ครับ มีใครจะหลุดเข้ามาไหม ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะดูทรงกันนะสเตซี่นำไปก่อน สิบเอ็ด point นะครับไข่หวานครับ ก็พยายาม burst ไล่ที่กันไปตอนนี้เลเวลทางฝั่งของโกสทั้งสองฝ่ายครับเลเวลเจ็ดเท่ากันแต่มีทางฝั่งกิลการ์ดครับที่ตามมาติดเป็นเลเวลหกแล้วตอนนี้เข้ามาทางฝั่งของสเตซี่พยายามที่จะรับเคราเหมือนกับว่าพยายาม burst แล้วเหมือนกับว่าได้มาเก้าแต้มก็จริงแต่ว่าไม่ให้มาฟ็อกซี่ที่มียี่สิบสามแต้มทำ
สายปองของโหด
damage ได้ครับแล้วเหมือนกับว่าเกรเซียครับเปิดไปได้อีกหนึ่งครับเป็นทางฝั่งแฮปปี้นัทล่วงลงไปแต่ว่าทางฝั่งคันนี้ครับต้องเข้าไปชาร์จแล้วโดดมาได้สวยสำหรับคันนี้และดูครับเอาไปสองใส่ทางฝั่งของกิวการ์ดไปและกิวการ์ดพยายามที่จะทำ
ทำได้ดีครับ โอ้คันนิ่งตรงนี้ข้างบน
damage ฟ้าใสพยายามแข็งเอาไว้แล้วฟ้าใส last shot ตรงนี้ไปแล้วห้าสิบ เจ็ดสิบห้าแต้มตรงนี้สำหรับทางฝั่งของสเตซี่ทำมาได้แล้วบวกอีกสามสิบ หกสิบเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าต่อเก้าโอ้ดูเดือดจริงแล้วเหมยเข้ามา solo kill ใส่ทางฝั่งของมาฟ็อกซี่ตรงนี้ครับแล้ว
โอ้ยอด
โอ้ยวัฒนาล่างเป็นเกงก้าเป็นที่เรียบร้อยสกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบหกต่อเก้า
ว้าว คือผมหมดคำพูดเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูดีเหลือเกินนะ เหมือน performance บน stage ของพวกเขาเลยนะ สำหรับ STAYC เนี่ยคือ คือมันเป็นการเข้า fight ด้านบนและด้านล่างที่ค่อนข้างแม่นยำและไม่มีข้อผิดพลาดเท่าไหร่เลยสำหรับ STAYC แล้ว push ให้ไอซาวะทำแต้มได้ยาก แล้วเป็นสแลมมาแจมมาปาร์ตี้ แต่ข้างล่างไอซาวะก็พยายามจะมาแบบฉวยโอกาสตอนที่ STAYC ไปเอาตัวเลจิเลกิข้างบนอ่ะนะ มาเอาทางของตัวเลจินั่นคือเลจิเอ่อสตีลถูกไหมไม่ใช่เลจิเลจิเลจิล็อก
ใช่ครับแล้วก็เลจิ ได้มาตรงนี้ไหลเข้ามาด้วยเลจิล็อกเหมือนกับว่าไอซาวะพยายามที่จะโถมแล้วดูครับแบเรียครับยืนสง่านคณิงคณิงไม่กลัวใครคณิงบอกมาดิคณิงกำลังรุมหนึ่งต่อสองคณิงบอกมามามาคณิงไม่กลัวและเดือดดาลจริงๆวันนี้ครับสำหรับทางฝั่งของสเตซี่ไปซุ่มซ้อมกันมาเพิ่มเติมคือความโหดและไข่หวานกำลังโดนรุมอยู่ตรงนี้สองต่อหนึ่งแต่ว่าไม่สนใจทำแต้มไปก่อนแล้วไข่หวานฮิวเตขึ้นมาได้แล้วเป็นทางฝั่งของเคียร่าเข้ามาช่วยไข่หวานแล้วเบิกก็ว่า
เลจิล็อกล็อกล็อก โอ้โหคันนี้โหดเหลือเกิน
เค โอ double เค โอ บนล่างและแบเรียกำลังทำแต้มก็สำหรับคณิงได้มาอีกสี่สิบเป็นสองร้อยห้าสิบห้าแต้มแต่ไม่รอดสำหรับทางฝั่งไข่หวานต้องหนอนไปก่อนครับตรงนี้
ไซโย
สกอร์ โอ้โห แม่ ตรงนี้ เหลือจะเชื่อ
เสือเชื่อสเตคือไม่เหลือเชื่อหรอกพูดเหลือ
เดือดดาลจริงๆครับสเตซี่
พูดเหลือเชื่อก็ก็กระไรอยู่เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คือความสามารถของไซคิโอโนไอดารุ
โอ้
เลยนะสำหรับสเตซี่เนี่ย
บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเดือดดาลครับไอซาวาต้องหาทางครับสามแต้มก็เอามาก่อนแต่ว่าดูครับไข่หวานไม่ให้เอาแล้วโอ้เมื่อกี้ไอซ์เกิลสเปียร์ครับไปโดนทางฝั่งของโปเกมอนป่าครับ
มันสามแต้มนะ ได้อยู่นะแต่ว่า
ไม่สามารถหยุดไว้ได้ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งแต่ว่าฟ้าใสกำลังงานเข้าโดนลุมจากเคียร่าครับเบอร์
เฮ้ย โอ้ย
damage ให้แล้วไล่ออกไปครับสกอร์สองร้อยเก้าสิบห้าของระบบและคณิงวันนี้ไม่รู้ไปเดือดดาลอะไรมาและทางฝั่งของไข่หวานเช่นกันครับ
โอ้โอ้ โอ้ คันนี้ นี้
combination combo ได้มาสอง kill ครับ
โอ้ยมาแล้วก็ตบครับสำหรับคันนิ้ง สุดยอดมากเมื่อสักครู่นี้พยายามจะ turn fight ข้างล่างไอซาว่าว่ายังไงยังทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ด้านเลื่อนลงพอสมควรสำหรับสเตซี่ล็อกลงไปก่อนสำหรับหน้าของตัวเดเซียแต่ว่ามากันทั้งทีมอย่างนี้สเตซี่คือความแข็งแรงมูมูอัพไอโวลูเป็นขั้นสูงสุดแล้วคูรูมิไม่รอดตามระเบียบพักครับโหไอซาว่าน็อกไปสอง
แล้วมาเลยครับแมมมูครับและดู skin ครับแม่ นักรบตรงนี้เลจิไอซ์ถูกเปิดโดยทางฝั่งของเหมยวันนี้ครับเหมยครับไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรมากมายเพราะว่าบอกได้เลยว่าสเตซี่ทุกคนครับ on spot สุดๆครับกลางสปอตไลท์เลยครับแต่ละคนเล่นดีมากๆแล้วกลายเป็นว่าคานิงเช็คทางฝั่งของเลจิอิเลกี้ไว้ให้แล้วจะ
ใช่เลจิเลจิข้างบนอ่ะ
power smash แต่ว่าไม่โดนยังไงต่อแล้วยกมาหนึ่งทีพยายามที่จะดันเข้าไปแล้วเหมือนกับว่าเตรียมแล้วอยู่ในหมูป่าพยายามที่จะเปิดทางฝั่งของ
โชว์ไทม์
นี่ฮะโชว์ไทม์แต่ว่าไม่ได้ไม่ไหวโดนเกก้าปาดไปไอซาวาทำได้ดีในหนึ่งนี้แต่ว่าทางฝั่งเหมยมาแก้เกมให้เลจิเลกี้โดนเปิดมาจากเหมยแล้วไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลจิเลกี้เป็นของทางฝั่งของไอซาวาเรียบร้อยเหมยก็รีบปาดทางฝั่งคิวการน็อกลงไปแล้วฟ้าใสดันมาให้ครับแล้วฟาฟ็อกซี่เคียร่าได้ทางฝั่งแบร์เดที่พยายามจะทำแต้มแล้วเคลียร์เลจิเลกี้อย่างไวสำหรับสเตซี่แต่ว่าไม่ไหวมาฟ็อกซี่ครับได้มาอีกหนึ่งเป็นเกก้า
โอ้ แต่ฟ้าใส กดเหมย
double เคสตีของคีร่า สกอร์ สองร้อยเก้าสิบห้า ต่อ เจ็ดสิบเอ็ด
เอ่อทำได้ดีครับ STEZIE เมื่อสักครู่นี้ถึงแม้ว่าจะ พลาดเสียท่าเสียอิเล็กทริกอิเล็กทริกไปก่อนนะ เพราะเกรเซียล่วงไปก่อนที่ fight หลักๆจะเริ่มทำให้เสียหน้าของตัว ดี พี เอส ไปเยอะ แต่ว่าทำได้ดีในตอนจบนะที่การเนจิอิเล็กทริกไม่ทำแต้มได้ทำให้ไอซาวะไม่สามารถตัดแต้มคืนมาได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ฮะสามนาทียี่สิบสี่วินาทีเหลือครับ
ครับผม
ประมาณหนึ่งนาทีก่อนที่จะเข้าสู่ Final Stretch Time
Final Stretch Time กำลังจะมาแล้วโดดเข้ามามาสายจับจังหวะนี้แต่ว่าตัวเองครับโดนทำให้ไม่ได้ขัดเอาไว้ไอ้สว่าต้องถอนออกมาสำหรับทางฝั่งมาฟ็อกซี่เคียร่าเคียร่า
ลูกฟ้าสายสวย เขาอยู่แต่ไคล่าแรง
burst damage เข้าไปแล้วเป็นทางฝั่งเคียร่าวันนี้มาแรงสุดๆครับร้อนแรงแต่ว่าทางฝั่งของแมมมูไม่รอดเหมือนกันอ่อยออกมาแล้วกลายเป็น fight สี่ต่อสี่ตรงนี้อีกหนึ่งนาทีทางฝั่งของเรโกซ่าจะเกิด แล้วทำแต้มมาก่อนสำหรับไอซาวาทำได้ดีสำหรับทางฝั่งเกงก้าตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มไปแล้วตามอยู่แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นสำหรับทางฝั่งของไอซาวาเตซี่ดันหน้าต่อไปมีในส่วนของโปเกมอนเก็บเอาไว้เกือบ สองร้อย ครับตอนนี้ก็สำหรับสเตซี่ และยังไงต่อฟ้าใสครับ
สุดจัด
stomp ลงมาแล้ว รอ reset กับเพื่อนรอแค่ทางฝั่งของมาฟ็อกซี่จากเคียร่าครับ เหมือนกับว่าครั้งนี้จะเอาสุดครับ โอ้โหต้องบอกว่าทุกคนเล่นดีมากๆ ไม่มีใครเด่นไปกว่าใครครับในเกมนี้ครับ และเหมือนกับว่าเจอตัวแล้วทางฝั่งแฮปปี้นัทแล้วจะ
อ่ะ อ๋อออกมาจากไหน
burst แต่ว่าแหมวืดไปหนึ่งทีสำหรับทางฝั่งของเหมยครับไม่เป็นไรครับ
แฮปปี้นั่นนะ
ยังไม่เอาแล้วจะไปเอาเรจิด้านล่างแล้วปาดมาเรจิ
แต่เลจีข้างล่าง เลจี แต่สติลนะสติล
แยกได้ไหมแล้ว steal กำลังจะถูกแยกมาแล้วเป็น
ยังไงถูกแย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 ก
ฟ้าใสแยกมาได้ด้วยแบมมูแบบนี้ แล้วดันเข้ามาทางฝั่งคานิงเปิดได้ทางฝั่งมาวาซี่มาอีกหนึ่งและได้หนึ่งได้สองได้สามและเหลืออีกสองคนเท่านั้นเหมยพยายามที่จะไล่ออกไปเกก้าต้องถอนแบเรียต้องกลับแฮปปี้นัทไม่อยู่แล้วครับตอนนี้และซาวินาโกซ่าจะเกิดตอนนี้มาแล้ว
ต้องแอบครับ
Final Stretch เกรเซียยังอยู่ด้านบนอยู่ แล้วโดดตอมเข้ามาฟ้าใสลึกเกินไปพยายามที่จะกลับแต่ว่ากลับไม่ได้ตอนนี้กลายเป็นว่า fight สี่ต่อสี่แต่เกงก้ามาแล้วครับเตรียม
โอ้ฟ้าใสอยู่คนเดียวตรงนี้ เฮ้ยโอกาสไฟซาว่านะ แต่
stomp power swap กันเอาไว้หนึ่งทีและโดดเข้ามาแต่ว่ากันไม่ได้ครับ
ได้ครับ ร้อยแต้ม ได้ร้อยแต้มมาตรงนี้แล้ว STEZIE กะจะเข้า fight จุดดีเพื่อรอให้ทางด้านไอซาวะเอาเลควาซ่าได้ใช้ที่จะทำได้ แต่ตอนนี้เปิดมาแล้วครับไอซาวะแล้ว STEZIE รู้ครับว่าเขาเอาตรงนี้กันอยู่และสถานการณ์เป็นใจให้เขาเหลือเกินเก็บมาด้านของตัวเกก้าไปได้ก่อนแล้วจะเล็งทางด้านของตัวเลควาซ่าล่วงลงไปแล้วแต่ไม่ชัวร์ว่าใครเป็นคนได้ไปที่แรกเป็นไววันฟอร์วันแต่ไอซาวะได้เปรียบเรื่องทางด้านของน็อกล็อกไปสี่น็อกแต่โอ้รู้สึกว่าไอซาวะจะได้ตัวเรควาซ่าไปและมีโอกาสที่จะพลิกกับจุดจุดนี้ครับโอ้อินวิซิเบิลแล้ว
โอ้ และดูที่ว่าเป็นทางฝั่งเลโกซ่าครับมันไม่สามารถ stop ได้กิวการ์ดพยายามดันเข้ามา และตอนนี้แต้มกำลังจะสูสีกิวการ์ดกำลัง
โอ้
หยุดและโดนหยุดไม่ได้ และจังหวะนี้คลิกต่อไปนำอยู่สำหรับสเตซี่แต่ว่ามาฟาซี่เกิดขึ้นมาแล้วเยร่าเบิร์ดทำเอาอยู่ใน
พลิกแล้วครับ นำไปแรงเหมือนกันนะ
move เข้าไป แล้วบอกว่าแมมมอสกำลังจะเอาไว้ให้สำหรับทางฝั่งของฟ้าใสไล่บี้ไล่ชนทุกอย่างแฮปปี้นัสพยายามที่จะทำแต้มเพิ่มห้าสิบวิสุดท้ายยังเป็นไปได้อยู่และไอซาวาเปิดมาได้สวยในส่วนของ
ไม่มีใครมีแต้มแล้วว
Final Stretch ช่วงสุดท้ายครับ สี่สิบวิสุดท้ายแล้ว
โอ้โหเกมนี้
Power Smash ใส่ทั้งหมดบล็อกซี่ไว้ แล้วดูดดูดดูดแล้วดึง แล้วเดินมาจังหวะนี้ไม่สนอะไรแล้วจะไปทำแต้มแต่ว่าเก่งก้ารอไว้อยู่มาบ็อกซี่ตามหลังมาห้าห้ากำลังจะนอนกำลังจะน็อกแล้วระบำไฟหนีออกมาหนึ่งพยายามที่จะเอาต่อเนื่องดันเข้ามาแมมมูส่งเก่งก้าแล้วแมมมูส่งเก่งก้ามาได้แล้วจังหวะนี้กำลังสวยแฮปปี้นัทรอเราไว้อยู่มีเคเซียเปิดไว้แล้วแต้มนำกลับมายี่สิบวิสุดท้ายสำหรับระเบิดสเตซี่แฮปปี้นัททำแต้มขึ้นไปแต่ว่ามีมาต่อสำหรับสเตซี่ไล่เข้ามาเป็นหกร้อยต่อสี่ร้อยห้าสิบหกพยายามที่จะนัวกันอยู่หน้าป้อมทางฝั่งของไอซาวาแต่ว่าเหมือนกับว่าเกมนี้กำลังจะจบสเตซี่กำลังจะขึ้นนำในอีกแปด
ใช่ต้องทำแต้ม สิบห้าสิบวิ ยังไม่มีแต้ม เฮ้ยเข้าตรงกลางเข้าตรงกลางเข้าตรงกลาง แตกแตกแตก แตกพี่นะไม่พอ ไม่พอไม่พอไม่พอ นี่ใครมีแต้ม
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและสเตซี่ทำได้เปิดไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เกมครับ
โอ้เล่นเอาหวาดเสียวเหมือนกันนะในจังหวะเรควาซ่าช่วงสุดท้ายที่มีการ flip เหมือน flip เบอร์เกอร์ flip ไข่เจียวครับแต่ว่าการไว้ในช่วงนาทีสุดท้ายได้เดี่ยวมากนะครับต้องขอบต้องขอบคุณฟ้าใสเลยสำหรับแฟนๆสเตซี่นะแล้วแบบทีมต้อง
โอ้
คือคือมันเป็นการกระทำที่สุดจัดในช่วงนาทีสุดท้ายแล้ว
จังหวะ สุดท้ายและโกซ่าหมดพอดีแล้วคิครับทำให้ทางฝั่งของ
อ๋อใช่
โยรุหรือไอซาวาที่เล่นแบเรียเนี่ยไม่สามารถทำแต้มต่อได้และต้องถอยกลับไป
อ๋อ
โอ้ไอซาวาตอนแรกเหมือนโดนกดดันอย่างหนักครับแต่ว่า
ใช่
Final Stretch ช่วงสุดท้ายทำให้เขาสามารถที่จะดันกลับมาได้ต้องบอกว่าเกมเนี้ยต้นเกมสเตซี่เนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเกมแล้วกันไม่ได้ทำแต้มฉีกไปขนาดนั้นครับ
โอ้
โอ้เดือดดาลจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูจากกราฟแล้วแล้วโอ้เกมแรกผ่านไปครับสเตซี่ขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์เกมครับ
ใช่ครับ
ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะดุเดือดเลือดพล่านมากๆในเกมนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะว่าสเตซี่เองก็หืดขึ้นคอในช่วงสุดท้ายเหมือนกันแต่ combination ในการส่งไปเนี่ยค่อนข้างดีก็คือพูดง่ายๆคือให้แบเรียสกับไคร่านะครับสองคนนะครับในส่วนของคานิงกับไคร่าเนี่ยไปล่อในส่วนของเลนล่างเอาไว้นะครับแล้วก็มีทางฝั่งของเหมยเนาะกับในส่วนของอ่า เขาเรียกไข่หวานเดินตามกันไปนะครับในส่วนของเลนกลางและไปทำแต้มเพิ่มอีกแปดสิบแต้มทำให้คะแนนฉีกขึ้นมาแล้วเสียขวัญไอซาวาไม่สามารถที่จะตีกลับมาได้ทั้งที่ทิ้งแฮปปี้นัทไว้กับโปเกบอลที่ประมาณสามสิบนะครับก็ทำให้ปิดงานไปในเกมแรกครับทั้งนี้นั้นยังเหลืออีกสองเกมนะครับหรือหนึ่งเกมขั้นต่ำทั้งนี้นั้นต้องรอดูแล้วเกมที่สองมาแล้วครับ
ครับ คือ ช่วงแรกเนี่ยอย่างที่ว่าสเตซี่นำเกมมาก่อนได้ดีพลาดตรงเรควาซ่าอย่างเดียวแต่ว่าช่วงวินาทีสุดท้ายครับยืนหยัดด้วยพลังของ ไอดอลนะ แล้วก็เข้ามาตรงกลางแล้วแบ่งเป็นสองแบ่งสองคนนะแบ่งเป็นสองทางคนสองคนไปตรงกลางอีกสองคนเอาข้างล่างระหว่างที่ความสนใจไปอยู่ที่ข้างล่างสองสองคนตรงกลางนี่ก็สแลมดังทำให้แต้มแซงขึ้นมาได้ซึ่งก็ต้องชมสเตซี่เลยการตัดสินใจในช่วงวินาทีสุดท้ายนี่คือดีจัดๆเลยอ่ะผมขอชม
โอ้ ผมบอกได้เลยว่า
Respect
น่าดูชมนะในเกมนี้เพราะไอซาวาเลือกมาเป็นทางฝั่งของจูไนเปอร์กับคาแม็กซ์แล้วก็ลิซาดอนนะครับ พูดง่ายๆคือเน้น combination ที่ทำ damage สูงสุด และความแข็งรวมถึง sustain ที่เยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาเอาไคริกิมา แล้วผมบอกได้เลยว่าเกมเนี้ยเอาไคริกิมาสเตซี่เนี่ยมีมีพื้นหลังเป็นไคริกิด้วยนะ บอกได้เลยว่าอันนั้นจะเป็นตัว main เขาหรือเปล่า ต้องมารอดูกัน แต่ผมบอกได้เลยว่าฟ้าใส เอ็ม วี พี ในเกมที่แล้วเลยสำหรับผมนะ เพราะว่าพยายามทำทุกอย่างแล้ว แล้วก็ช่วงสุดท้ายทำได้ดีในการ cut off ไม่ให้เขาได้ทำแต้มเนาะ
ครับ เกมที่หนึ่งเนี่ย <laughs> เป็นเกมที่ตึงที่สุดที่ผมเคยพากย์ Pokémon UNITE มาแล้ว เพราะว่า
โอ้
ผมไม่เคยมีเลยนะไอ้ที่มันพลิกกันวินาทีสุดท้ายแบบ แล้วมันก็พลิกอีกรอบอ่ะพลิกแบบเพราะปกติมันจะพลิกมันจะพลิกทางเดียว
โอ้บอกได้เลยนะ
มันจะพลิกแค่ว่าเออทีมนี้นำอยู่ แล้วสุดท้ายก็ตามในวินาทีสุดท้าย แต่ไม่นี่สเตซี่นำโดไอซาวะแซงแล้วก็แซงเขาอีกรอบนึงอ่ะอุ้ย
โอ้แล้วมาแล้วครับตอนนี้ครับในเกมที่สองครับ ต้องบอกไว้เลยว่าเตรียม warm คอรอไว้เลยครับ ในส่วนของเกมที่สองนี้ match point ของสเตซี่จะผ่านเข้าไปสู่รอบ สิบหก ทีม ถ้าสเตซี่เข้าไปต่อแสดงว่าพวกคุณจะได้เห็นเขาในรอบต่อไป
ฮะ
ผมบอกได้เลยว่าผมจะนั่งดูเป็นนั่งดูอย่างเงียบๆแล้วรอบหน้านะครับ
ใช่
ไม่มาแหกปากแบบนี้ให้คุณผู้ชมฟังแล้ว
<laughs>
ผมบอกได้เลยว่าเป็นหน้าที่ของ caster ท่านถัดไปแล้ว เดือดเหลือเกินแล้วฟ้าใสพยายามทำแต้มครับห้าแต้มก็ยังดี
ครับผม
แต่ว่าด้วยว่ารอบนี้เปลี่ยนมาเป็นปูคูรินนะ
บอกว่า
ตัวหลักตัวถนัดของฟ้าใสเลยนะครับ
อ่าเปลี่ยน comp ซะเยอะนะสำหรับของสเตซี่
เอ๊ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมเห็นคุณเออะไรมาผิดคณิ้ง
อะไร
เอ็ม วี พี คณิ้ง เอ็ม วี พี ดูดูแม่คุณเออะไรแม่ไม่ค่อยแล้วไม่ค่อยตรงนี้
โอ้ โอ้
ขอแซวหน่อยเถอะ
เขาเขาพิมพ์เขาพิมพ์ในไหนฟอร์ตี้เอทใช่ไหมช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการถ่ายทอดสดพวกเราเนาะ
ใช่บริเอส caster อ่า Facebook Fanpage ใช่แล้ว ไหลเข้ามาไอซาวาพยายามจะทำแต้มแต่ว่าโอ้ต้องบอกว่าคานิ้งกับเคียร่าครับ ทู เค Protection ตรงนี้ครับ
โอเค protection เลยนะ
อืม บอกได้เลยว่าค่อนข้างเดือดนะตอนนี้แต่ว่าดูเหมยครับ คือการเล่นของเหมยเนี่ย อาจจะไม่ได้แบบเกมนี้วันนี้อาจจะไม่หวาแต่ว่าตอนนี้เปิดเข้ามาหลับใส่ทางฝั่งของจูเนเปอร์ไปแล้วปาดคอไปหนึ่งทีสำหรับเหมยครับเลือดเย็นเหลือเกิน
สวยครับ
ค่อยๆเชือดนิ่มๆทางฝั่งของไอซาวาพยายามที่จะกันเอาไว้แต่ว่าไม่ไหวครับด้วยว่าเป็นฮิโตคังเงะจังหวะนี้ฮิโตคังเงะหงายชนะเตรียมไปเรียบร้อยครับสกอร์เก้าสิบ ห้าสิบหกสิบเอ็ดต่อศูนย์ครับแม่
เริ่มออกมาได้ strong อีกแล้วนะสำหรับสเตซี่ก็ได้บอกไว้ อย่างที่ผมบอกใครเป็นเซไคโนอิจิบังโซโคยซุโยยไอดอรูนะ
แหมมาเพิ่มเรื่อยๆนะ ความแข็งแกร่งความเดือดดาลแต่ว่ารอบนี้ไข่หวานโดนดึงเอาไว้ด้วยทางฝั่งของริซาโดครับ
ใช่
และเผามาเรื่อยๆเลยครับเจ็บหนักจัดเต็มจริงๆครับ พอเป็น ดี พี เอส damage แบบนี้นะ มันเป็น damage stack นะ ค่อนข้างแรงครับ
อืม เจอไดริคิเข้าไปด้วยอุ้ยแต่โยรุ
เอาละฮะพยายามทำแต้มขึ้นมาแล้วทำได้ดีครับสำหรับทางฝั่งของโยรูตรงนี้
โยรุนี่คาเครุจะหนีไปได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง
และดูครับจังหวะนี้เรียบร้อยหายไปก่อนครับสำหรับทางฝั่งของบุกุรินไข่หวานพยายามที่ดึงเอาไว้มีเหมยเข้าช่วยแล้วโดดเข้ามาไข่หวานรัวหมัดใส่จังหวะนี้เหมยรัวบอลใส่และเรียบร้อย
โอ้โห เหมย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 
double คิว stick ของเหมยครับต้องถอยกลับมาสำหรับโบล่า
โอ้ยย่าสุดยอดครับเหมยอีกแล้วนะแล้วคราวนี้เขาก็เอาอีกแล้วเมื่อกี้บาโลโรเลอร์และจบปิดฉากไปสแลมปาร์ตี้ของสเตซี่แล้วตอนนี้ โอ้ยเหมยอ่ะ
ผมบอกได้เลยครับว่าเดือดดาลจริงๆครับจังหวะเมื่อกี้ครับ power swap ใส่เกงก้าและโดดเข้าไปอัดหน้าทางฝั่งของแฮปปี้นัทครับหงายชดาลงไปตรงนี้สกอร์หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่ ใครจะรู้ครับว่าสเตซี่ครับจาก ซี ที เอ็ม สี่สิบแปด จะเดือดดาลขนาดนี้ไม่รู้ไปโกรธใครมาเจ้าเชนบอกโกรธโควิดแต่ผมว่าไม่ใช่แล้วจังหวะนี้ โกรธแบบเล่นแบบโกรธมากๆตอนนี้
นะ เขาอยากเขาถึงบอกไงว่าอย่าประมาทไอดอลเวลาเขาโกรธนะ น่ากลัวนะ
โอ้และดูโดดเข้ามาจังหวะนี้
ต้อง
power swap ใส่ทางฝั่งโปเกมอนป่าไว้ครับคณิงครับดึงไว้ให้ก่อนเหมยเหมยซุกอยู่ในโพรงแล้วโดดเข้าไปจังหวะนี้มาแต่จะบอกไปก่อนแต่ว่าเขามาเยอะเหมยบอกยังไม่เปิดรอเพื่อนก่อนฟ้าใสบอกขอรีเลือดแป๊บนึงแล้วเดินเข้ามาจะพยายามจะพุ่งใส่แล้วฉีดไปแต่ว่าเป็นทางฝั่งของนี่ฮะเก็บไปก่อนได้หนึ่งสำหรับสเตซี่แล้วได้ไปหนึ่งในส่วนของเหมยทำได้ดีเหลือเกินในส่วนฟ้าใสแล้วเหมย
แรงนะแรงมากเลย ตอนนี้จะเป็นห้าวีสี่นะ พอดีมากเลย
combination แล้วมาห้าในวันนี้มาห้าพี่ไม่ต้องกลับไปไหนนะตรงนี้ฮะสเตซี่บอกส่งกลับบ่อ
พอดีมากครับสำหรับสเตซี่อ่ะคือการเข้าทำแต่ละจุดของเขานี่คือสุดยอดสวยงามที่ผมบอกมันสวยเหมือน performance บน stage เลยอ่ะเพราะเป็นอะไรที่ เพราะเป็นอะไรที่แบบมัน clean ตามากอ่ะเรามองเห็นเขาโฟกัส target นี้แล้วเราก็มองเห็นเขาโฟกัส target นั้นไปเรื่อยๆไหลต่อโฟกัสไปที่เกเซียที่เลือดเหลือน้อยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วมาต่อเนื่องจังหวะที่สำหรับเหมยแล้ว burst damage มาแล้วไงต่ออยู่ใน move ถอดออกไปสำหรับทางฝั่งเกเซียและ Icicle Spear ใส่มาแต่ว่าด้านบนก็จังหวะที่ไข่หวานครับซัดหน้าไปเป็นทางฝั่งฟ้าใสได้มาแล้วเปิด Showtime ขึ้นมาจังหวะนี้คันนี้เดินเข้ามาเดินเข้ามาเปิดฟอร์เปิดเพลง ซี จี เอ็ม ใส่หน้าไปต้องถอยกลับไปครับ damage รุนแรงเหลือเกินครับความน่ารักนี้สกอร์สองร้อยเก้าสิบแปดต่อเจ็ดสิบเอ็ดครับสเตซี่ขึ้นนำ
เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรนะ damage แรงเกินไปเกินไปแต่ความน่ารักนี้
อะไรใครพูดไม่รู้ไม่มีตอนนี้ไหลกลับมาก่อนสำหรับทางฝั่งฟ้าใสครับ
ยังหนีได้อยู่ครับไม่ต้องกังวลฮะณจุดนี้คือสเตซี่ control เกมนี้เป็นของเขาเรียบร้อยแล้วล่ะ น่าจะพูดอย่างนั้นนะ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสอยู่สำหรับไอซาวาที่จะตีตื้อกลับมาให้ได้แต่ว่า control หลักๆเลยต้องชมอีกครั้งเหมยเนี่ยอย่างที่บอกกัปตันเนาะที่เคยพูดกันไปแต่ตอนนี้จะมี
ครับผม
fight อยู่แล้วฟ้าใส
และดูไหลเข้ามาในวันนี้ไข่หวานจับทุ่ม stomp ไปหนึ่งทีมีเซิร์ฟเข้ามาแต่ว่าวืดไปครับไข่หวานออกได้สวยจังวันนี้ Lead this situation ได้ดีครับแต่ว่าเหมยครับไม่เสี่ยงพยายามมุดเข้าไปแล้วได้ damage อยู่ตรงกลางระหว่างเขาเหมยเปิดขึ้นมางัดหน้าแล้วหงายไปหนึ่งหงายไปสองไปฝั่งคันนี้เปิดมาได้ก่อนแล้วลิซานต้องเปิดปีกมีขึ้นมาเหมยต้องถอยออกมาแล้วมี power swap ดึงเอาไว้ให้แล้วเป็นทางฝั่งของนี่ฮะเคราครับปิดงานลิซานไปแล้วมาห้าพี่กลับบ้านแน่นอนตรงนี้สเตซี่บอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมุมนี้สวย ยังไม่พอหรอก โอ้โหแล้วตอนนี้อยากจะเอาอีกนะเล็งไปที่เคลเซียที่อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะเขาพยายามจะหนีแต่ไม่ให้หนีไม่ให้กลับบ้าน bye bye
โอ้ หนูมาห้าพี่กลับบ้านแน่นอนคำนี้เลยสเตซี่ครับ เดือดดาลเหลือเกินครับ วันนี้ไม่มีใครที่เล่นไม่ดีเลยต้องบอกว่าวันนี้เอาเพย์ทุกคนทำได้ดีมาก ฟ้าใสก็คือบอกได้เลยว่าคำนวณมาอย่างดี และกิ้งใส่หน้า แล้วตกไปหนึ่งที่สำหรับโบล่าและหงายชดาไปโดนหมัดของระหว่างไข่หวานหมัดรุนแรงเหลือเกินคณิงดึงเอาไว้หนึ่งต่อสามและยังไงหนึ่งต่อสี่คณิงบอกชิวๆเดินต่อไปมีทางฝั่งของเพื่อนมาช่วยต่อแล้วเป็นทางฝั่งไข่หวานครับไคร่าปิดงานไปแล้วตอนนี้
เหมยมาแล้ว
ทรี เค สมบูรณ์แม่เดินกันมาแล้วเปิดทางฝั่งของเลจีไอแบบชิวๆสำหรับเหมย
ครับอีกรอบหนึ่งที่สเตซี่นะ ได้ทำการ ใช้ dominant ของพวกเขาในการทำเกมได้ดีตั้งแต่ต้นเกมยันปลายเกมนะจุดจุดนี้เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีกว่าประมาณสองนาทีก่อนที่ทางด้านของตัวเรควอซ่าจะเกิดและความหวังสุดท้ายของไอซาว่าเรจีเรกีตรงนี้จะเป็นการ fight ดูที่ว่าจะแยกไปได้หรือเปล่าโอ้โหแยกได้อีกแล้วเนี่ยสำหรับสเตซี่แยกได้ของเรจีเรกีแถมหนึ่งอีกต่างหากแล้วก็เราจะโถมใส่ต่อรัวๆครับผมได้ไปหนึ่งบวกหนึ่งแล้วฟ้าใสโรขึ้นมากะจะเอาทางด้านของคูรุมินะจุดจุดนี้คันนิ่งเปิด
แล้วดู
power swap ใส่ฟ้าใสวิ่งเร็วเป็นสายฟ้าฟาดแต่ก็ไม่ถือว่าเร็วเป็นสายฟ้าฟาดเหมือนก้อนเมฆที่กำลังพุ่งใส่คุณเหมือนฝนที่กำลังตกกระหน่ำเสียมากกว่าและตอนนี้เจอมาทุกเลย
ดูมาต่อครับไข่หวานพยายามที่จะต้อมมาโรโรเดอร์ใส่แต่ว่าเบรกไว้อยู่แต่ว่าทางฝั่งของบูคูรินไม่ไหวครับโดนทางฝั่งจูเนเปอร์น็อกลงไปไอซาวาเริ่มสไตล์แบ็กกลับมาตกกลับมารีกุ๊กก่อนสำหรับสเตซี่สกอร์เจเอจะสองร้อยเก้าสิบแปดและกำลังจะทำเพิ่มไปอีกหกสิบสองตรงนี้ครับเป็นทั้งหมดสามร้อย หกสิบครับ
มากกว่า
และไหลเข้ามาเซิร์ฟเข้ามาด้วยคาแม็กซ์จังหวะนี้
ใช่ครับแล้ว
power swap ดึงเพื่อนเอาไว้ก่อนและฮิวเพื่อนขึ้นมาสำหรับทางฝั่งสเตซี่ไข่หวานดึงไว้ให้สำหรับคีราจะอยากได้ทางฝั่งของโปเกมอนป่าตัวนี้แต่ว่าต้องถอนออกมาและอีกห้าสิบวิทางฝั่งของแรคโคซ่าจะเกิดต้องเคลียร์เลนกลาง
ครับมาตรงนี้คือ อีกครั้งหนึ่งนะที่สเตซี่ใช้การเข้าขากันเป็นทีม work ทำให้ Dream Work นะครับผมเป็นความฝันอันสูงสุดของพวกเขาอะนะใน
และดูครับตอนนี้ฮะรอล็อกเอาไว้อยู่ครับสามสิบวิสุดท้ายครับภูครับไข่หวานครับ set position เอาไว้แล้วเลเวลของเกงก้าเลเวลสิบสี่ เหลือจะเชื่อตรงนี้แล้ววันนี้มีหนวดด้วยนะเหมยตรงนี้
เหมยอะนะ เหมยอะนะก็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 อย่างที่พวกเรารู้ๆกันนะว่าเหมยเขาน่ากลัวเวลาเขาโมโห
แม่ และดูฮะ
แล้วตรงนี้
ไหลขึ้นไปต่อเนื่องสำหรับไอซาวาทำแต้มมาก่อนครับรอ Final Stage ครับเก็บโปเกบอลใหม่ครับ ยังไงเหมือนกับตอนนี้แม่ดูเชิงกันอยู่นะยังไม่เกิดเลยแล้วคอซ่ากำลังจะเกิดมาแล้วเคลียร์
สี่วิ เออเหมย
buff ก่อนแล้วโดดเข้ามาจะไปแยก
เหมยลึกไปนิดนึง
buff แล้วแยก buff มาได้แล้วว่ายออกมาจังหวะนี้แม่เพื่อนโดนแล้วโดดเข้าไปใส่ขึ้นมาไข่หวานไล่ลุมไล่ทุบแล้วจังหวะนี้พลังของ ซี จี เอ็ม จังหวะนี้แล้วเปิดฟอร์คันนี้พยายามถอยออกมา power swap เตรียมรออยู่แล้วโดดยัดหน้าเลยรถโรเรอร์ใส่ไข่หวาน power ตรงนี้แล้วไข่หวานรัวหมัด
โอ้โหเจอมาทูเพกไข่หวาน โอ้เรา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 
รัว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 แล้วกิ้งเข้าไปอีก Rolling Thunder ใส่ไปแล้วถอนออกมาจะทำแต้มแล้วได้มาอีกสิบห้าแล้วกอซ่าว่าไงเกเซสพยายามเข้าไปสำหรับทางฝั่งของคุรุมิคุรุมิไม่รอดโดน damage burst แล้วได้ทางฝั่งของนากอซ่ามาอีกตอนนี้บอลที่ถือไว้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าที่กำลังจะไปโถมที่หน้าบ้าน
เราได้นะเอซี่ ครับห้าหนึ่งห้าห้าสองสี่ห้าสามสิบห้าคูณสองเข้าไปเป็นสามร้อยสำหรับสเตซี่นะครับเอานะกับผมนะสแลมสแลมสแลมดังดังดังนะครับ triple dunker ตอนนี้มาแล้วโอ้โหหกร้อยเก้าสิบ
เหลือพยายามปั่นออกมาเพื่อทางฝั่งรับบิสปินดึงขึ้นมาหนึ่งทีแล้วทางฝั่งเคียร่าเหมือนว่าจะไม่รอดและทำเพิ่มไปอีกห้าสิบแปดแต้มสำหรับทางฝั่งของไคริกี้คณิงพยายามเดินกลับมาแล้วทางฝั่งของเหมยวาร์ปกลับบ้านไปก่อนไข่หวานต้องเอาชีวิตรอดฟ้าใสน่าจะไม่รอดจังหวะนี้เกิดบ่อแต่ว่าแต้มตอนนี้
ไหวไม่น่าทันแล้ว
แปดร้อยหกต่อแปดสิบสี่เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด หรือว่า Stacy กำลังจะผ่าเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และไหลขึ้นมาสำหรับเหมยพยายามที่จะบอกเอาไว้ไข่หวานแม่ก็ทำแต้มแล้วไข่หวานสลับใส่หน้าไปหนึ่งทีแล้วโดนไปแล้วโบราพยายามที่จะดึงชีวิตไว้แต่ว่าไม่ไหวไข่หวาน
โอ้
double kill สติ๊ก
สุดยอด แล้วตอนนี้เหลือแค่สามสิบสี่วินาทีผู้เล่นของไอซาวาที่ยังมีอยู่ถึงจะมีแต้มเยอะพอสมควรก็จริง แต่ก็ไม่น่าจะทันแล้ว แล้วตอนนี้ครับ เล็งต่อเนื่องไม่หยุดไม่ยั้งไม่เกรงใจอะไรเลยทั้งนั้นครับสำหรับสเตซี่เฮ้ยคุรุมิ
แล้วบอกได้เลยว่าเนียนตามากการเล่นในวันนี้ของสเตซี่ครับไม่มีใคร outplay แต่เพียงคนเดียวบอกได้เลยว่าทุกคนค่อนข้างที่จะมาแบบ combination combo คุณวิโดเข้ามายังไงต่อทางฝั่งฟ้าใสไม่ให้ใส่หน้าเคียร่าเป่าปูดหายครับและกำลังจะจบในอีกห้าวินาทีนี้คณิงจะเอาอีกสิบหกคณิงบอกและเรียบร้อยคณิงได้เพิ่มอีกสามสิบสองแต้มแล้ว
เจเชลเกตไม่พอหรอก จีจีครับ
จี จี สเตซี่ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ
ฮะก็ ทำดีมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับพลังของไอดอลที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีสุดยอดมหากาฬสุดสวยสุดน่ารักสุด
โอ้โหและดูฮะบอกได้เลยว่าวันนี้ครับดูเดือดมากๆสำหรับทางฝั่งของสเตซี่ครับไม่ใช่แค่ว่าพลังอวยอย่างเดียวน้องๆทำได้ดีมากและเล่นได้เนียนตามากๆข้อผิดพลาดมีอยู่แต่ค่อนข้างที่จะน้อยวันเมื่อสองวันที่แล้วนะครับน้องๆเนี่ยมีทางฝั่งของเหมยที่แบกเอาไว้แต่วันนี้ครับทุกคนครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับและก็เล่นได้ดีทุกคนจริงๆไม่มีอะไรให้ติ
สุดสุดยอดแกร่ง อืม